คนไทยถึงกับทนไม่ไหว เมื่อได้ยินสาวเขมรออกมาเตือน ออกมาขู่ บอกว่า ต่อไปนี้ไทยอย่าลุกล้ำเข้ามาในดินเขมร เพราะเขมรจะไม่ทนอีกต่อไป เขมรพูดคำไหนคำนั้น ถ้ายังขืนทำจะไม่ทนแล้วนะ คนไทยได้ยินก็สวนจุกๆครับทุกคน ลองไปฟังเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นดูครับผม
จากนี้ไปถ้าประเทศไทยยังมาลุกล้ำฝั่งกัมพูชาอีก กัมพูชาจะไม่ทนแล้วค่ะ เพราะว่าที่ผ่านมากัมพูชาทนมานานแล้ว ทนมาเยอะแล้ว กัมพูชาพูดคำไหนคำนั้น กัมพูชาไม่พูดเล่น กัมพูชาไม่แสดงเหมือนประเทศไทยนะ กัมพูชาแสดงไม่เป็น ถ้ายังมาลุกล้ำอีก จะไม่ทนอีกแล้วนะคะ เข้าใจตรงกัน โอเค ตามนั้น
เอามันเลยถล่มมันเลย กูแล้วรู้สึกหงุดหงิดรำคาญไอ้พวกหมารอบกัดเนี่ย เอามันเลยถล่มมันเลย กูแล้วรู้สึกหงุดหงิด
นี่แหละครับ นี่แหละฮะ ถือว่าสวนแบบเจ็บๆนะครับ เจอของจริงย้อนสอนก็ให้ เชื่อเหลือเกินว่าสาวเขมรได้ฟังก็ต้องมีขาสั่นบ้างนะครับทุกคน นี่นะครับสาวเขมรก็พูดด้วยความมั่นอกมั่นใจครับ บอกว่าถ้าไทยนั้น กล้าเข้ามาลุกล้ำเขมรก็จะไม่ทนแล้วเพราะทนมานานแล้วนะครับ อย่าหาว่าเขมรไม่เตือนนะ และเขมรพูดคำไหนคำนั้น ไม่แสดงไม่พูดเล่น ถ้ายังเข้ามาอีก ก็จะไม่ทนแล้วนะ คำนี้ถือว่าคนไทยฟังแล้วก็เดือดแน่นอนครับทุกคน จนมีคนออกมาสวน บอกไว้นี่เลยครับว่า ให้เละไปเลย รำคาญไอ้พวกสุนัขรอบกัดนะครับรำคาญเป็นที่สุด ก็คำที่ว่าไม่ทน คนไทยต่างหากต้องพูดคำนี้ วันนี้เจอแค่นี้ยังเบาไปยังน้อยไปนะครับ มั่นอกมั่นใจมาจากไหน เอาความมั่นอกมาจากมั่นใจมาจากไหนว่าคนอื่นไปลุกล้ำตัวเอง และมั่นใจขนาดไหนในการไม่ทนเนี่ยจะทำอะไรคนไทยนะ คนไทยก็คงจะไม่ทนเหมือนกันแหละ ถ้าเขมรไม่ทน เพราะคนไทยยิ่งทนมานานกว่าอีกนะ เขมรในที่ทนนี่ทนเพราะสมเด็จพ่อของเขมรนะ ไม่ทนเพราะคนอื่น ทนเพราะโดนสมเด็จพ่อกดอยู่ทุกวันทุกวันยังจะทนต่อนะฮะ เรื่องราว อะไรที่มันจะคลี่คลายมันจะแก้ไขได้ สมเด็จพ่อของ คนเขมรเนี่ยออกมาโพสต์ทันที เพื่อให้ความคิดของคนมันปะทุขึ้นมานะครับ ความโกรธ ความไม่พอใจ ความข้างชาติของคนเขมรปะทุ นะครับ ก็คนระดับผู้นำประเทศ มาพูดมายุยง ให้เกิดการทะเลาะนะครับ ปลุกปั่นให้เกิดกระแสคลั่งชาติ แล้วก็ ใส่ ถ้อยคำคมๆหน่อย เพื่อเป็นการป้ายสีใดเท่านั้นเอง คนเขมรก็พร้อมที่จะเดือดดาลด้วยอารมณ์แล้ว นะครับ ที่ทนนี่ไม่ใช่ทนเพราะว่าคนไทยทำนะ คนไทยไม่ทำอะไรเลย คนไทยเขาใช้สิทธิ์ปกป้องอธิปไตยของเขา เดินลาดตระเวน ตามพื้นที่ ของประเทศไทย นะ แล้วเขมรบอกว่าไม่ทน บอกลุกล้ำ ไอ้ที่ทนเนี่ย ทนโดนกดข่มจากผู้นำตัวเอง เพื่อที่จะสร้างสถานการณ์ก่อให้เกิดความวุ่นวาย ให้เกิดความตรึงเครียด นะครับ เกิดความตึงเครียดในชายแดน นะฮะ อันนี้คือจุดประสงค์ของ สมเด็จพ่อเตโชของพวกคุณ แล้วยังกล้ามาพูดว่าจะไม่ทน พูดจริงทำจริง ก็ลองดู พูดจริงทำจริงอ่ะ ถ้าคนไทยเขาไม่ไปลุกล้ำเขาไม่ทำอะไร ทำเขาก็คงสวนแน่นอน เขาก็ต้องรักษาสิทธิ์ของเขา รักษาผืนแผ่นดิน อธิปไตยของไทยเอาไว้อย่างแน่นอน คงไม่ปล่อยให้เขมรหน้าไหน ลุกล้ำหรือว่าก้าวก่ายเข้ามาอย่างแน่นอน นะครับ ถ้าการก้าวก่ายเข้ามานั้นเป็นการรุกราน ไม่มีทหารไทยคนไหนยอมแน่นอนนะ ไม่ต้องออกมาขู่หรอกนะ ขู่ไป ทหารไทยก็ไม่เคยกลัวนะ ความกล้าอยู่ในสายเลือดอยู่ใน DNA อยู่แล้ว พร้อมวัดถ้าเกิดพวกเขาไม่ได้ผิด นะ พร้อมปกป้องถ้าเกิดมีคน จะมา แย่งชิงดินแดน และวันนี้ ต่อให้เจ๊จะออกมาเตือนหรือว่าออกมาขู่ คนไทยเขาก็ไม่น่าจะเกรงกลัวนะ เพราะว่านี่คือคำขู่นะ เท่าที่ดูไม่ใช่คำเตือน เนาะ ออกมาขู่อย่างชัดเจน นะครับ และก็แสดงเจตนารมณ์ว่า เขมรนั้นพร้อมปะทะทุกเมื่อทุกเวลา นะ ที่บอกว่า ถ้ามาเมื่อไหร่ อย่าหาว่าไม่เตือน ก็เตรียมความพร้อมตลอดเวลา โดยไม่ได้คำนึงหรือเคารพต่อ สัญญาสันติภาพ ที่ไปลงนามกันไว้ โดยมีทางมาเลเซียมีทางสหรัฐเป็นสักขีพยาน นะครับ เขมรไม่ได้สนใจอยู่แล้ว แสดงว่าจบจากเซ็นสัญญาตรงนั้นกลับมาปฏิบัติการ ในจุดเดิมนะ อันไหนที่ขนออกก็ขนกลับเข้ามา สร้างสถานการณ์สร้างความวุ่นวาย เพื่อให้มันตรึงเครียด นี่คือสิ่งที่เขมรทำ วันนี้พวกเขาถึงได้กล้าประกาศคำนี้ออกมานะฮะ ทั้งที่คนที่จะพูดคำนี้หรือประกาศคำนี้ ก็ต้องเป็นคนไทยละ เพราะโดนลุกล้ำมาเยอะจนทำให้ทหารนั้นเสียขาไป 6-7 ข้างแล้วนะ มันควรเป็นฝ่ายไทยทหารไทยประกาศคำนี้นะ ให้คนเขมรหรือทหารเขมรรับทราบรับรู้นะ การทนเนี่ย คนไทยทนสุดๆแล้ว ทนมากขนาดไหนแล้วเนาะ เพราะไม่อยากทำร้ายและรังแกประเทศเพื่อนบ้านหรือประเทศที่เล็กกว่า ถึงได้ทำตามทุกอย่างเซ็นสัญญาก็ไป ไม่อยากไปก็ไป จริงๆอยากคุยกันสองประเทศ แต่ในเมื่อเขมรต้องการเอาไป 1 ครั้งก็แล้ว 2 ครั้งแล้ว คนที่ไม่เคารพก็เขมรอยู่ดี แล้ววันนี้ยังจะมาพูดแบบนี้อีก พูดไปคนไทยก็คงจะไม่ได้สนใจหรอกนะ จะให้พวกเขากลัว พวกเขาทำตามคงไม่แหละ นายกรัฐมนตรีประกาศชัดเจนว่าต่อไปก็เอาตามความต้องการของประเทศไทย ภายใต้เงื่อนไขความถูกต้อง การปกป้องสิทธิและอธิปไตยของไทย ไม่ให้ใครมาลุกล้ำและลุกลานนะครับ คลิปวิดีโอนี้ผมก็ฝากทุกคนไว้ประมาณนี้ครับทุกคน ลาทุกคนไปก่อน สวัสดีครับผม